สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่สิบเก้าเนาะเมษาพี่น้องหัวคนคือฟูแต่ วันที่สิบเก้าเมษามื้อนี้เป็นวันเปิดเทอมมื้อแรกของเจสสิก้ากับแมทธิวเนาะเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายที่แมทธิวสิได้เรียนอยู่ Sturton by Stow พี่น้องเพราะว่า อ่าเทอมหน้านี่ก็ไปเรียนอ่าโรงเรียนอ่า ก็ Queen Elizabeth Grammar School เนาะโรงเรียนเดียวกันกับเจสสิก้านะ อ่ามื้อนี้ก็เปิดเทอมมื้อแรกก็ ก็สิย่างไปส่งแมทธิวอากาศข้างนอกก็ เอ่อหมอกลงพี่น้อง หมอกลงเพราะว่าไอ้สองสามมื้อมานี่รู้สึกว่ามันแดดออกนะพอแดดออกหลายๆบัดนี้ฝนมันบ่ตกมันก็สิมี มีหมอกกันนะเนาะ วันนี้อัน อ่าเมื่อวานนี่ <laughs> ข้อยก็ข้อยก็เฮ็ดคือคือพี่น้องเฮ็ดคือแนวใดบ่ข้อยเอาอันว่าเอาเอาแนวเอาแนวตั้งกล้องไปนำว่าซั่นว่าเอาแนวตั้งกล้องไปนำ อ่าไอ้ซื้อของแล้วก็เสร็จเลยรีวิวเพิ่นว่า วันนี้พอไปซะแถมันบ่มีเวลาพี่น้องเพราะว่าย่างตั้งแต่ ไปฮอดจนว่าเลิกเลิกตลาดมันบ่มีเวลาสิมานั่ง มานั่งเฮ็ดวิดีโอนะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดนะ ธุรกิจรัดตัวว่าซั่นซะบ่เทื่อนี่ข้อยก็เลย ข้อยก็เลยบ่ได้เอาของมารีวิวให้เบิ่งตอนแรกว่าซื้อไปซื้อมาแล้วก็สิมานั่งรีวิวให้เบิ่งว่าซั่นบัดนี้มันย่างบ่แล้วพี่น้องมันย่างบ่แล้วมันกว้างหลายมันกว้างมันไกล ตลาดหมู่บ้านเป็นตลาดแฮมเวลเนาะก็เปิดกันสนั่นหวั่นไหวเนาะคนก็แตก อ่าออกไปข้างนอกนะเขาเจ้าคิดฮอดตลาดเขาเจ้าคิดฮอดแสงแดดอิหยังสิการพบปะ ได้ยินเสียงเขาทักทายกันนั้นโอ้ยจะแม่นเขา happy หลายพี่น้องจะแม่นเขามีความสุขที่เขาได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าประเทศอังกฤษมันบ่คือประเทศไอ้ทางบ้านเฮานะพี่น้องประเทศอังกฤษนี่ มันมีฤดูร้อนสั้นนะนะพี่น้องเนาะนะก็ฤดูหนาวก็อยู่แต่บ้านก็สิออกไปทางนอกเฮ็ดหยังมันก็บ่สะดวกสบายบ่แม่นหนาวอย่างเดียวทั้งฝนตกอีกฝนตกตลอดทั้งปี <laughs> ประเทศอังกฤษอะแปลกอีหลีพี่น้อง ฝนตกอยู่เบิดปีพี่น้องอ่าไอ้เว้นไป สองสาม อาทิตย์ก็ตกลางเทื่อก็ตกเบิดมื้อเป็นอาทิตย์จังซี้นะมันก็เลย เฮ็ดให้เขาเจ้าเก็บกดหรือจักบ่จักพี่น้องเนาะ เอาเอ่อเวลาออกไปข้างนอกมันก็เลยบ่ค่อยมีนะก็สังเกตเบิ่งก็ส่วนมากเขาก็สิอยู่แต่ในบ้านเขาเพราะว่าอากาศดินฟ้าอากาศมันสิให้ไปย่าง อ่าเล่นคือบ้านเราไปนั่งคุยกันอยู่นอกบ้านมันก็บ่มีส่วนมากมันสิเป็น อากาศนำแน่แล้วก็อ่าส่วนมากที่เขาไปย่างออกออกไปข้างนอกก็คือพาหมาไปย่างย่างไปซื้อของสำหรับคนที่อยู่ในอ่า ในเมืองแน่เขาก็อาจสิย่างไปซื้อของย่างไปปางสิก็สิเห็นคนย่างไปแบบนี้อยู่แต่ว่าคันสมมุติว่า ตามบ้านนอกจั่งซี้หมายถึงว่าตามหมู่บ้านจั่งซี้ก็สิส่วนมากก็สิเห็นคนพาหมาไปย่างจั่งซี้ซะส่วนมากนะพี่น้องสิบ่ค่อยเห็นอ่าเขามา say hello โฮแซวกันจั่งซี้ส่วนมากก็สิบ่ค่อยเห็นนะ ก็นอกนอกเสียจากว่าเขา ไปธุระไกลไปไกลมาจั่งซี้ก็ทักทายกัน Hello how are you อิหยังก็แค่นี้ก็แล้วกันไปนะบ่ได้เอา อ่ามาคุยอิหยังกันสนิทสนมปานใดเนาะสำหรับคนที่อยู่บริเวณบ้านหกหลังที่ในซอยเขาอยู่นี่ก็ ถามว่าฮู้จักฮู้จักกันเบิดบ่ก็ฮู้ ก็คล้ายๆว่าฮู้จักกันคุยกันอยู่แต่ว่าบ่ได้แบบว่า บ่ได้สนิทสนมอะนะพี่น้องบ่ได้สนิทสนมกันแบบ สิไปมาหาสู่ไปบ้านเจ้าไปบ้านข่อยบ่ได้บ่ค่อยมีนะพี่น้องส่วนมากก็สิทักทายกันแล้วก็ แล้วก็แล้วไปนะพี่น้องแต่วันนี้เดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่แปลกพี่น้องแปลกประหลาดแฮงตั้งแต่เขาอยู่มาเดือนเมษานี่เนาะปกติมันก็สิ แดดออกออกไปเฮ็ดสวนฝนตกจังซี่นะฝนตกถึงฝนตกมันก็สิบ่ได้หนาวแฮงแต่ว่า รู้สึกว่าปีนี้มันสิติดลบพู้นนะพี่น้องติดลบ ตั้งแต่ไอ้อาทิตย์ที่แล้วมาจนอาทิตย์นี่แต่ว่าอาทิตย์นี้สิดีขึ้นสองอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าซั่นซะพี่น้องสองอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ติดลบติดลบสององศาติดลบหนึ่งองศาติดลบสามองศาติดลบมาเรื่อยๆบางมื้อก็หิมะตกที่ข้อยถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะคือมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าเออนี่ประเทศอังกฤษเนาะมันสิเป็นแบบจังซี่จังซี่คือจั่งมื้อนี้เขาบอกว่าจะมีแดดออกอยู่แต่ว่าตอนเช้านี้ อ่าหมอกลงพี่น้องหมอกลงโอ้ยแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่เนาะ ก็ประมาณหนึ่งองศาสององศาก็ถือว่ายังหนาวอยู่นะ แต่ว่าตอนสวยมาคันมันแดดออกมันก็อุ่นน่ะนะพี่น้องประมาณสิบกว่าองศานี่ก็ถือว่ากำลังพอดีนะพี่น้องเนาะ อันนี้ละดินฟ้าอากาศสำหรับอ่าประเทศอังกฤษก็เป็น เปิดประเทศ เปิดให้ใช้ชีวิตปกติแล้วเนาะประเทศอังกฤษคนใส่แมสบ่ ก็มีคนใส่แมสเป็นบางคนแล้วก็คนบ่ใส่แมสก็หลายพี่น้องเมื่อวานไปตลาดคาบูเซลอ่าแฮมเวลพี่น้องไอ้ประทะอ่า แฮมเวลนี่มันสิอยู่ใกล้กับ ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังท่าเรือนะพี่น้องคือจังกริมบี้แล้วก็ฮอแล้วก็สกันโตอิหยังซี้เนาะส่วนมากไอ้อยู่แถวนี้มันสิมีคนคนที่เข้ามาใช้แรงงานอิหยังจั่งซี้หลายนะพี่น้องมันสิมีไอ้คนยุโรปเนาะคน ไอ้ส่วนมากสิเป็นโรมาเนียคนต่างประเทศว่าซั่นซะพี่น้องเข้ามา เข้ามาอันเฮ็ดงานเฮ็ดหยังจั่งซี้นะอ่าบัดนี้เขาก็มาย่างตลาดแฮมเวลเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่โอ้ยเมื่อวานนี่ข้อยถูกรังแกพี่น้อง ศูนย์ว่าซั่นโอ้ยก็ว่าอันอันบุญก็เหี่ยเบิดญ้อนเมื่อวานนี่หลายอย่างอยู่เด้พี่น้องเมื่อวานนี่บุญก็เหี่ยเบิด อ่าข้อยเลือกของอยู่เนาะเขาเจ้าก็บ่ได้ใส่แมสดอกผู้ชายคนหนึ่งก็อยู่ข้างกันน่ะนะพี่น้องข้อยเลือกของอยู่ฝั่งหนึ่งผู้ชายอีกคนคนหนึ่งก็เลือกเข้ามานำกันน่ะนะเข้ามา บัดนี้อีกผู้ชายคนหนึ่ง ก็มาแหย่ข้อยพี่น้องมาแหย่เลยเดะแบบโอ้เขาเขามีนิสัยจั่งซี้ตั่วในคนประเทศนี้ แบบมันเป็นนิสัยของเขาเลยนะพี่น้องก็ก็บ่รู้ว่ามันมันมันเป็นแบบนี้ได้จั่งใดแต่ข้อยบ่ได้เห็นผู้เดียวนะข้อยเห็นแบบว่าเห็นได้หลายคนที่เป็นลูกค้าที่มาซื้อของนำร้านข้อยแล้วก็ไปซื้อของในร้านคนอื่นน่ะนะเขาสิมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง เขาสิมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอ่าคล้ายๆว่ามาลักของอะนะพี่น้องบ่ได้เว้าเอาเดะนี่เห็นกับตาจั่งซี้น่ะเห็นกับตาแล้วก็เคยเคยอ่า เขาสิมาเป็นแก๊งหลายๆคนน่ะนะมาประมาณ สี่ห้า คนจังซี้สมมุติว่าอีกคนนึงก็สิไปถามราคาโน่นนี่นั่นอีกคนนึงก็สิท่าร้อยอีกค่าคนนึงก็สิท่าลักอิหยังซี้นะอีกคนนึงก็สิท่าส่งให้กันจังซี้เนาะอันนี้มันมีอีหลีเด้พี่น้องอยู่อยู่อยู่เนี่ย คนไอ้ประเทศประเทศอื่นเนาะบ่ได้บ่ได้ว่าแต่โรมาเนียหรอกอาจสิมีหลายประเทศอยู่เป็นเป็นพวกไอ้ เป็นพวกไอ้บ่แม่นฝฝรั่งคนอังกฤษโดยแท้นะพี่น้องเป็นเป็นมาจากต่างประเทศนะนะเพราะว่าบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษนะเว้าภาษาอื่นประจวกประเจียก <laughs> ประจวกประเจียกกันจังซี้นะแบบโอ้โฮ อ่าแบบ แบบ อืออ่าคืออลังการน่ะนะพี่น้องแบบ หลายแรงน่ะนะทุกหย่อมหญ้าที่เราย่างไปเนี่ยมีแต่คนต่างประเทศ ย่างอยู่ตลาดนี่ที่เอ่อที่ข้อยเห็นน่ะ มาแหย่ๆข้อยบัดนี้มามาสควอตข้อยนะมามาเบียดว่าซั่นนะมาเบียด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 ข้อยเบียดบัดนี้เอาหน้ามาใกล้ๆได้เบียดบัดนี้เฮาอยู่บ่ได้ติล่ะพี่น้องเฮาก็ต้องได้ออกไปจากร้านที่เฮากำลังสิเบิ่งของน่ะ โอ้คนจั่งซี้ก็มีเนาะในในโลกนี้ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้นะโอ๊ยไอ้เทิงศูนย์เทิงอันนั้นน่ะปกติแล้วก็สิบ่ค่อย อิหยังกับผู้ใดปานใดเนาะบัดนี้โอ้คือสิแบบ ประจำอะนะพี่น้องคันสมมุติว่าไอ้ ไอ้คนพวกนี้มาซื้อของนี่ต้องแบบตานี่ต้องจ้องนะเวลาเขาจับสิ่งของนี่ต้องจ้องอะนะคันสมมุติว่ามันเห็นเราจ้องหลายมันก็ อ่ามันก็มันก็บ่เขาเอิ้นว่าหยังมันก็มันมันก็ไปนะมันบ่ได้ซื้อเดะพี่น้อง ส่วนมากก็เห็นแล้วมันบ่ค่อยซื้อเดะ บ่ค่อยซื้อไอ้คนคนที่ที่ไปไอ้เนี่ยส่วนมากเขาสิมาท่าเอา ของที่เขาถิ้มอะนะตลาดนี่เขาสิถิ้ม เขาสิถิ้มของได้ปกติแล้วไอ้ตลาดอื่นไอ้ car boot sale อื่นนี่เขาเขาสิถิ้มของบ่ค่อยได้เนาะแต่ว่าตลาดนี่เขาเจ้าถิ้มของเนาะถิ้มของกะละไอ้ไอ้ดงซื้ออิหยังของที่เขาบ่อยากเอาเก็บบางบ้านน่ะลางเทื่อคนที่เขาไอ้ คนที่เขาอัน house clearance น่ะนะพี่น้อง house clearance ก็คือพวกที่เขาอ่าคนคนอยู่ในบ้านตายบัดนี้เขาก็ให้เอาของออกนะเขาก็มาเคลียร์ออกไป คือส่วนหนึ่งเขาเอาไปถิ้มส่วนหนึ่งเขาก็เก็บไปขายจั่งซี้นะบัดนี้เมื่อวานนี่เก้าอี้พี่น้องเก้าอี้ไอ้แบบเก่าๆนั่นนะมียังเป็นตาโตงามๆอยู่เดะ <laughs> ก็บอกว่าอุ๊ยเขาสิเอาถิ้มเก้าอี้บักหลายโตหนึ่งแบบเป็นไม้โอ๊กอะนะพี่น้องไม้โอ๊กแบบบ่แม่นขี้ร้ายเดะ แบบใช้ได้เลยแล้วก็ไอ้ที่วางแล้วก็ที่วางหนัง อ่าหนังสือพิมพ์อะนะ ข้อยก็ว่าสิเอามาพอน้องเจสสิก้าเลาหายให้ข้อยเลาว่าอย่าไปเอาเด้เธออย่าไปเอาเด้ <laughs> ให้ก็อยู่เรื่อยนะเป็นซีดี ดีวีดีหนังสือไอ้เป็นจานเป็นถ้วยเป็นแก้วเป็นแจกันแบบแบบหลายนะพี่น้องแบบหลายแรงแบบ เขาเอาถิ้มแล้วนะเขาเอาถิ้มผู้ใดอยากเก็บเสื้อผ้าหน้าแพรมีเบิดจั่งซี้เนาะเสื้อเด็กนงเด็กน้อยเสื้อผู้ใหญ่อิหยังจั่งซี้มีมีเบิดแบบว่าเขาขายบ่เบิดล่ะเขาเอาถิ้มไว้หั้นนะพี่น้องไอ้คนตลาดเขาก็สิเก็บไปถิ้มให้จั่งซี้นะ อ่าข้อยก็ ส่วนมากข้อยก็สิไปหาของที่ไอ้ไอ้พ่อน้องเจสสิก้าเลา อันอิหยังล่ะ เลาขายได้จั่งซี้เนาะของชิ้นเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะ เป็นพวกทองเหลืองพวกอิหยังสินะก็สิเอาอยู่แต่ว่าพวกหนังสือพวกซีดีพวกดีวีดีเราก็บ่ค่อยเอาปานใดเนาะพวกเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ค่อยได้เอาปานใดจังซี่นะก็นั่นล่ะก็สิอ่าคนก็เก็บหลายเขาบ่มีเวลาฮอดสิถ่ายวิดีโอพี่น้องก็สิว่าจังไดข้อยก็ได้ข้อยซื้อมาตอนแรกปกติแล้วคันข้อยขายข้อยก็สิเอามาอันเขาเอิ้นว่าหยังเนาะก็สิเอามาอันนี้เอามารีวิวอยู่บ้านแต่ว่าเมื่อวานนี้ซื้อมาแล้วแล้วเราก็ขายออกไปเลยนะเราก็ซื้ออ่าข้อยซื้ออ่ากระเป๋าแรลลี่สองใบเนาะสองใบนั่นสิบสี่ปอนด์กับถุงน่องอันหนึงก็ตีไปสิบสามปอนด์เนาะสิบสามปอนด์อ่าสิบสามปอนด์บัดนี้เราก็ขายไปใบหนึ่งสิบห้าปอนด์อีกใบหนึ่งสิบสองปอนด์เนาะก็บัดนี้ก็ซื้อเลโก้ห้าปอนด์แล้วก็ขายเบิดเลโก้ตัวนั้นเราก็ขายเบิดเราก็ขายไปไปเนาะเลโก้แล้วก็ซื้อหยังอีกนั่นล่ะก็เขาก็ซื้อแรลลี่ใบหนึ่งเนาะสี่ปอนด์ยังไม่ไหม้อยู่เด้พี่น้องยังไม่ไหม้อยู่เขาก็เลยเก็บไว้เนาะเก็บไว้ใส่เนาะแล้วก็มื้อก่อนวันเสาร์เขาก็ไปยอร์กไปยอร์กก็ขายดีพี่น้องขายดีแล้วก็ซื้อของก็ได้มีแต่ของดีๆเป็นพวกเงินพวกทองหยังซี้เนาะก็ก็ถือว่าก็คือว่าดีนะอยู่ยอร์กวันนี้ก็เมื่อวานก็มาแฮมเวลก็ถือว่าดีบ่ก็ดีส่ำหนึ่งบ่ได้ดีหลายนะไอ้วันวันพฤหัสเอ้ยวันพุธข้อยก็ไปอ่าลินคอล์นงาน Antique Fair แล้วก็วันพฤหัสก็ไปยอร์กไปไปอ่าเนวเนเวิร์กเนเวิร์กเอิ้นยากยากอันเมืองอ่าก็ไปงาน Antique Fair เนาะไปไอ้ตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ยังบ่ได้มีเวลาหายใจหายคออยู่พี่น้องก็ไปซื้อของแล้วกลับมาก็อ่าก็ยากอะนะพี่น้องก็ยากไอ้เขาเอิ้นหยังล่ะก็ยากนำเรือนนำซานว่าซั่นซะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำล้างถ้วยล้างบ่วงอ่าเร็วๆคุณนายสายแล้ว
Yeah, bye bye. Oh,
ไปเร็วๆเร็วๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลย
สวัสดีค่ะ
ไปไปกระเป๋าเอาหรือยังน้ำเนื้อ
Uh, yeah.
โอเค
Bye.
บายค่ะตะกุยแม่ค่ะตะกุยอันท่านโรงเรียนบ่ล่ะสูไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกนำพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็สิไปซื้ออันแมทธิวก็มืดมืดบ่แมทธิวก็จะไปโรงเรียนเนาะข้อยก็สิย่างไปส่งบัดนี้ก็สิเลยไปซื้ออันพรมไปซื้อพรมมาปูไอ้ conservatory เบิ่งหัวข้อยคือหยองเด้ <laughs> ภาษาผมเมื่อวานหัวก็หยองว่าซั่นก็สิไปซื้อพรมมาอันปู conservatory เนาะเพราะว่าปกติแล้ว conservatory เนาะหรือว่าห้องกระจกอะนะพี่น้องปกติแล้วก็สิอ่าเขาเอิ้นว่าหยังเนาะก็สิบ่ได้อยู่หน้าหนาวมันหนาวแรงเด้พี่น้องประเทศอังกฤษเนี่ยมันบ่ได้หนาวว่าส่ำหนึ่งส่ำใดนะคันสมมุติว่ามันหนาวส่ำหนึ่งส่ำใดเราก็ก็พอสิอยู่ได้อยู่นะจั่งมันหนาวแบบหนาวตลอดตะเลยมื้อนี่บ่มีความรู้สึกเลยจั่งซี้นะมันหนาวแรงว่าซั่นซะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปโรงเรียนกัน ก็สิไปอั่นพาแมทธิวย่างไปส่งโรงเรียนในบัดนี้พี่น้อง ย่างไปส่งโรงเรียนแล้วก็จะ เลยไปซื้อพรมเนาะซื้อพรมแล้วก็ไปว่าสิไปร้านเอเชียมันสิมี บักหุ่งบักหอยให้ข่อยบูบูคืออยากกินบักหอย บักหอย <laughs> คืออยากกินบักหอย คืออยากกินบักหุ่งอะนะพี่น้องไอ้ ตำรู้สึกว่าตำบักแตงก็คือกินบ่แซ่บหรือมันเป็นนำเฮาก็บ่จักหรือข่อยติดโควิดแล้วก็บ่จักพี่น้องญ้อนผู้ชายสองคนเมื่อวานมาแหย่ข่อย ก็สิไปซื้อบักหุ่งแล้วก็สิไปซื้อบักอันเขือพี่น้องแล้วก็สิไปซื้อบักพริกสามอย่างมันหมดเนาะเพราะว่าใส่สิใส่อีหลีข่อยมักอีหลีก็คือบักเขือ ข่อยมักกินไอ้ป่นบักเขือเนียนบักเขือนะพี่น้องแล้วก็ อ่าบักพริกอ่าบักพริกสดอะนะ ไปอยู่ร้านมันเป็นร้านแขกอะนะแล้วก็สิไปซื้ออันบักพริกบักบักบักหุ่งพี่น้อง บักหุ่งบ่ได้กินโดนแล้วไป ตำบักสวีทก็ส่งบ่ค่อยแซ่บมันเป็นนำปลาแดกหรือจั่งใดบุแต่กี้ แต่กี้ก็พอกินได้อยู่เดะบัดนี้ก็ อ่ามันเบื่อบ่จักมันกินนั่นกินนี่หลายเทิง มันบ่สำบายนำนั่นล่ะพี่น้องจะบอกบ่ถูกเนาะ นั่นล่ะเนาะคลิปคลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะเดี๋ยวข้อยสิไปพาแมทธิวไปโรงเรียนก่อน เจอกันคลิปหน้าอ่าอ่ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ